ขณะนี้ที่โควิดมันระบาดในระลอกสองให้ต้องเรียกว่าระลอกใหม่ออกไปไหนแต่ละทีก็ลำบากใจ เอ๊ะ อยากออกกำลังเราต้องทำไง ลองไปที่ยิมประจำของเราดูไหม อ้าว ยิมไม่เปิดคงต้องทำใจ ปล่อยไว้แบบนี้ร่างกายคงไม่ดีแน่ ทิ้งไว้สักพักร่างกายเราคงมีแย่แต่ Decathlon ขอเสนอ พวกเรามีทางออก พวกเรามีทางแก้ ลองไปช้อปปิ้งออนไลน์ดูไม่แพ้ วิธีไม่ลำบากลองเข้ามาดูแซ่ ไม่ว่าของฟิตเนสเหล็ก rack หรือว่าลู่วิ่ง จักรยานอยู่กับที่ปั่นเป็นขาซิ่ง โยคะพิลาเทสโยกย้ายหรือว่านอนกลิ้ง มีทุกสิ่งมากมายอยู่ในเว็บไซต์ป้ายขั้นตอนแรกเข้าเว็บไซต์ decathlon dot co dot th ดู จะมองเห็นสินค้าหลากหลายที่สุดคูให้คุณเข้าไปเลือกกดใส่ตะกร้าให้มันสุดฟูหลังจากนั้นเข้าไปเลือกวิธีการส่งจะเลือกรับที่สาขาหรือว่าส่งตรง ก็คงจะไม่ยากเกินไปใช่ไหมคุณอ่ะหมุนกันไปต่อที่วิธีชำระเงินมาต่อที่วิธีชำระเงิน ให้คุณเข้าไปเลือกได้ตามวิธีทำให้คุณช็อปเพลินและก็รอการชำระมันได้ดำเนิน เสร็จสิ้นเราก็พลิกแล้วก็แพ็คของเท่านี้คุณจะได้สินค้าที่คุณจอง ก็ง่ายๆแค่นี้เชิญมาลอง มาสิมา มาสิมา มามาสั่งของ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่เคยสู้ดีนัก ทาง Decathlon จึงอยากเชิญชวนลูกค้าทุกท่าน ซื้อสินค้าออนไลน์กับพวกเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแคทลอน ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สั่งครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อแบบ Click and Collect แล้วเลือกรับที่สาขาใกล้บ้านท่าน หากติดปัญหาหรือมีข้อสงสัยสามารถ inbox สอบถามได้ที่เพจ Facebook Decathlon ประเทศไทย หรือเพจ Facebook Decathlon ทุกสาขาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ส่วนผมข้าวโอ๊ตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ